สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนสวัสดีผู้ปกครองที่ได้ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีนะครับ ก็กลับมาเจอกับครูมะเช่นเดียวกัน กับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ก็ วันนี้ครูมะก็จะมาสอนในเรื่องการบวกจำนวนสามจำนวนนะครับนะ สองจำนวนนี้ธรรมดาสำหรับเราแล้วนะครับ นะเอาสามจำนวนไปเลยนะครับนะ สองจำนวนนั้นก็คือเอ่อที่เราได้บวกที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมนี่คือสองจำนวนนะครับนะ แต่ถ้าสามจำนวนก็จะมีทั้งสาม หนึ่ง สอง สาม นะก็จะมี ทั้งสามเลย สมมุติว่า จำนวนแรกจะเป็นอะไรครับจำนวนแรกเป็นมะละกอ จำนวนที่สองเป็นมังคุด จำนวนที่สามเป็นทุเรียนนะครับนะก็จะแยกแยกกันไป โอเค อ่ะ สำหรับเทคนิคในวันนี้ครูมะก็จะมาสอนนะครับนะก็จะมาสอนเทคนิค การบวกนะครับเทคนิคการบวกคือบวกกันยังไงเราจะเอาจำนวนไหนไปบวกกับจำนวนไหนก่อนนะครับนะ ก็อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องเอาจำนวนมากที่สุดนะดูด้านหน้าก่อนจำนวนมากที่สุดคือเลขอะไร นะ เลขห้าเลขด้านหลังมีไหมจำนวนที่มากกว่า ใช่ครับมีเอ่อไม่มีนะครับมีจำนวนสุดๆก็เท่ากันนะ ห้ากับห้ามีค่าเท่ากันนะครับฉะนั้นเราก็จะมาบวกกันนะครับเราก็จะมาบวกกัน ห้า มาบวกกับห้าก่อนนะครับห้าบวกกับห้าได้เท่าไหร่ครับ ห้าบวกกับห้านะครับเราขีดเส้นแบบนี้เลยนะเราไม่ต้องไปบวกอีกกับสี่เพราะว่าสี่มีค่าที่น้อยกว่าห้านะครับนะมีค่าที่น้อยกว่าห้าเลขเลขหลังนี้นะครับนะเรามาบวกสองตัวนี้ก่อนนะครับห้าบวกกับห้าได้เท่าไหร่ครับ ห้าบวกห้าได้สิบ ใช่ไหมลูก ห้าบวกห้าได้สิบ นะพอเรารู้แล้วสองตัวนี้บวกกันแล้ว อ่ะใช่ไหมเขาบวกกันแล้ว ต่อไปเราก็เอาสิบนำไปบวกกับอะไรต่อครับสิบไปบวกจำนวนที่สามจำนวนที่สามนั่นก็คือสี่ นะจำนวนที่สามนั่นก็คือสี่ ฉะนั้นเราก็ทำทีละสเต็ปนะทีละขั้นตอน สิบนำไปบวกกับสี่ถูกต้องครับ สิบนำไปบวกกับสี่ก็จะได้ สิบสี่ นะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบ เสร็จสิ้น นะครับนะเรียบร้อยง่ายไหม <laughs> ง่ายมากโอเค อ่า เดี๋ยวครูมาก็จะมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างเมื่อกี้เราข้ามไปข้ามหนึ่งใช่ไหม อ่าแต่อีก ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะโอเค เรามาดูกัน รู้สึกว่ากว้างเกินไป แคบนิดนึง อ่ะเรามาดูกัน หก หก สี่ สองแสดงว่าเลขที่ มากที่สุดนั้นก็คือหก นี่ครับนี่ เลขที่มากที่สุดนั่นก็คือหก นะครับ ฉะนั้น เลขที่น้อยที่มีความใกล้เคียงมากกว่าหกอ่ะ น้อยกว่าหก ใกล้เคียงที่สุด สี่หรือว่าสองครับ ถูกต้องครับนักเรียนนะ สิ่งที่ นะใกล้เคียงมากอ อยู่กับหก นั่นก็คือสี่นะครับเนี่ย เราจะได้เกี่ยวกับตอนที่เราเรียนเรียนลำดับนะจากน้อยไปหามากจากมากไปหาน้อยเนี่ยเราจะได้แล้วนะครับเนี่ยความรู้ที่เราเรียนไป หก นำไปบวกกับสี่ก่อน หกนำไปบวกกับสี่ได้เท่าไหร่ถูกต้องครับนักเรียนหกนำไปบวกกับสี่ก็จะได้สิบ ใส่เครื่องหมายบวกก่อนเพราะว่ายังไม่จบอีก เราบวกยังไม่จบอีก แล้วก็เอาจำนวนที่สามนั้นก็คือเลขอะไรครับ เลขสอง นะครับนะ อ่าพอเข้าใจหรือยัง ต่อไปนำสิบ สิบนำมาบวกกับสองได้เท่าไหร่ครับถูกต้องครับได้สิบสอง นะครับนะอ่าใครที่ ไม่เข้าใจมากมายอะไรยังไงนะครับก็ย้อนกลับไปดูนะดูหลายๆครั้งก็จะเข้าใจ ก็ ทั้งหมดก็จะเป็นแค่นี้เองนะครับนะก็จะเป็นแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรที่จะอธิบายมากกว่านี้แล้วนะครับนะก็ย้อนไปย้อนมาแบบนี้แหละครับนะใครที่ฟังไม่ทันก็ ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับนะอ่าไม่เสียหายนะครับโอเคนะครับ นะอันนี้ก็เป็นคำตอบที่เสร็จสิ้นนะครับนี่คือคำตอบที่เสร็จสิ้น นี่คือเทคนิคการบวกสามจำนวนนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูมาจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำ นะครับทีนี้นักเรียนเปิดหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ หลังจากนั้นนะหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับนะ ให้นักเรียนโยงเส้นนะครับนะโยงเส้นเวลาเวลาเราโยนไปแล้วยกตัวอย่างว่า เดี๋ยวครูจะโยงเส้นเลขอะไรดี อ่ะสุดท้ายไปเลยนะครับนะสุดท้ายไปเลยนี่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 สิบเอ็ดบวกกับเจ็ดได้เท่าไหร่ครับสิบเจ็ด เอ้ยสิบเอ็ดบวกกับเจ็ดได้เท่าไหร่ได้สิบแปดนะครับนะนี่นี่นี่ข้อนี้ นะ ได้สิบแปดนะครับสิบแปดนำไปบวกกับสอง นะก็จะได้ยี่สิบใช่ไหมนี่ยี่สิบนี่นี่นี่ ยี่สิบ ก็ตรงนี้เราก็โยนไป แสดงว่าที่เราโยนไปเมื่อกี้นะครับนี่นี่ ก่อนหน้านี้เราโยนไป ทับตัวเลขอะไรครับที่วงกลมอยู่เมื่อกี้ครับดูให้ดีตัวเลขอะไรครับอยู่ตรงนี้ นะ ฮะกอไก่นะครับแล้วก็ตรงนี้เขาไม่ได้บวกไม่อะไรแล้วนะครับก็ เป็นยี่สิบแล้วก็มาดูตรงนี้นี่แหละคือยี่สิบนะครับนี่นี่นี่คือยี่สิบนะครับแล้วก็นำกอไก่มาวางตรงนี้ด้วยนะครับนำกอไก่มาวางตรงนี้ อ่าพอเข้าใจไหมครับ อ่ะเดี๋ยวอีกสัก อ่า เดี๋ยวอีกอีกสักข้อนะครับอีกสักข้อแล้วกัน อีกสักข้อแล้วกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีกสักข้อนั่นก็คือ นี่ครูให้ฟรีแล้วนะสองข้อนะ C อ่า C C ไม่ต้องอีกเอาห้า ห้าเยอะสุดห้านำไปบวกกับสี่ ได้เก้า เก้านำไป
อาบุ
ได้เก้าเลยใช่ไหม เก้านำไปบวกกับอะไรต่อเก้านำไปบวกกับสี่ก็จะได้เท่าไหร่ จะได้สิบสาม นะครับ ฉะนั้นเราก็ไปหานะครับ สมมติครูหาเจอแล้วนะครับก็จะเจอ แปดนำไปบวกกับห้าก็จะได้สิบสามเช่นเดียวกัน นะครับก็จะได้สิบสามเช่นเดียวกัน เราก็ทำการโยนเส้นไป นะ โยนเส้นแต่เป็นไงครับ แต่เป็นไงครับ ผ่านตัวเลขอะไรอ่ะผ่านตัวอักษรอะไรครับ นี่ครับผ่านตัวอักษรงองูนะครับพอเห็นไหมครับ อักษรงองูสิบสามอยู่ไหนสิบสามอยู่นี่นี่ นี่สิบสามอยู่นี่ นะครับเราไม่ต้องใส่เลขสิบสาม สิบสามเขาให้มาแล้วใส่งองูครับตรงนี้ ใส่งองูไป นะครับนะพอครบไปปุ๊บอ่ะก็จะมีประโยชน์ประโยชน์หนึ่งนะครับ นะครับโอเคสำหรับวันนี้ครูมะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีสวัสดีครับขอบคุณมากครับ